Yeah, hey, uh-huh, yeah. ตื่นตี 5นั่งรถแน่นๆในสายถึงออฟฟิศ8 โมงตรงแต่ใจยังหนีไปไกล เอกสารสูงกว่าภูเขาไฟ แต่เงินเดือนแม่งต่ำกว่าราคาข้าวไข่ดาวในตลาดหัวหน้าบอกช่วยหน่อยดิ ทั้งที่งานเดิมยังไม่ทันเสร็จดี โทรศัพท์ดังทุกนาทีลูกค้า call in เหมือนจะมีดีลพันล้านทั้งปี แต่โบนัสไม่มีกูยังยิ้มให้ ยิ้มให้ระบบที่ไม่เคยเข้าใจ ยิ้มให้เงินเดือนที่ออกช้าไป3 วัน ยิ้มให้ชีวิตที่ยังไม่หลุดจากไฟ หัวหน้าครับเห็นใจผมหน่อย งานแม่งล้นแต่เงินมันน้อยผมไม่ได้ขอรวยแค่อยากพอใช้ อยากให้ใจผมมีค่าเท่ากับที่ผมตั้งใจ หัวหน้าครับเห็นใจผมบ้างทำทุกอย่างมัน10ตำแหน่งรวมร่างเหนื่อยทุกวันแต่ก็ยังยืนได้ เพราะยังมีฝัน แม้เงินจะยังไม่พอที่ยังตรงแต่ไม่มีเวลาจะกินข้าวกล่องเย็นในไมโครเวฟคือเพื่อนสนิทของกูทุกสิ้นเดือน ประชุมใบยาวเหมือนรายการข่าว แต่เนื้อหาซ้ำๆเหมือนชีวิตที่ยังหาทางก้าวกดไลค์ให้เพื่อนที่ลาออกได้งานใหม่ ในใจคิดว่าเมื่อไหร่จะถึงตากูบ้างวะแต่พอคิดอีกทีก็ต้องลุกไปส่องแฟ้มเพราะหัวหน้าเรียกอันนี้ทำถึงไหนแล้วนะโอเคครับผมจัดให้ครับ ใจมันบ่นแต่ปากพูดได้ครับ เพราะนี่คือวิธีของคนที่ยังต้องกินข้าวแม้เงินไม่พอแต่ความฝันยังไม่หายไปจากเราหัวหน้าครับเห็นใจผมหน่อย งานแม่งล้นแต่เงินมันน้อยผมไม่ได้ขอรวยแค่อยากพอใช้ อยากให้ใจผมมีค่าเท่ากับที่ผมตั้งใจ หัวหน้าครับเห็นใจผมบ้างทำทุกอย่างมัน10ตำแหน่งรวมร่าง เหนื่อยทุกวันแต่ยังยืนได้ เพราะยังมีฝัน แม้เงินจะยังไม่พอใจ กูไม่อยากเป็นคนบนในเฟซอยากให้ระบบนี้เข้าใจเสียงในเพลง ไม่ได้อยากรวยอยากใช้ชีวิตจริง ไม่ต้องมีรู้ขอมีวันพักจริงๆโอ้ที่ไม่เบอร์เพราะกลัวจะถูกมองว่าโลภแต่ข้างในมันเหนื่อยเหมือนวิ่งมาราธอนไม่มีเส้นชัย หัวหน้าครับถ้ามีเวลาได้ฟังอยากบอกว่าผมยังสู้แต่ขอใจบ้างได้ไหมกูทำบัญชี กูทำกราฟ กูตอบเมลแถมเป็นคุกกี้จาร์ทำทุกอย่างที่ไม่มีในหน้าที่แต่เงินเดือนยังเท่าเดิมตั้งแต่ปีที่แล้วมาเพื่อนบางคนลาออกไปขายของ แต่กูยังอยู่เพราะยังมีแม่ต้องมองหน้าค่าห้องค่าน้ำค่าไฟค่าฟันทุกบาทมันคือเหตุผลที่กูยังฝืนยิ้ม วันศุกร์มาถึงก็โล่งใจ แต่พอวันจันทร์ก็เริ่มใหม่อีก วงจรชีวิตเหมือนลู่วิ่งเหนื่อยแต่ต้องยิ้ม เพราะยังไม่อยากรับเห็นใจผมหน่อย งานมันหนักแต่ใจยังคอย ไม่ได้อยากได้แค่เงินมากหน่อย อยากให้รู้ว่าผมก็มีความฝันในรอยยิ้มนี้ หัวหน้าครับเห็นใจผมบ้าง ผมยังยืดแม้โลกมันต่าง ถ้าชีวิตนี้คือเพลงผมก็จะแรปต่อไป จนไฟในใจไม่ดับ เอ๊ะ เอ๊ะ อยู่จนไฟในใจไม่ดับ เอ๊ะ เอ๊ะ อยู่จนไฟในใจไม่ดับ